สวัสดีครับ นี้ก็มา อัปเดตแปลงผักนะครับ ก็ แปลงผักตัวนี้ที่ผมปลูกไปก็ได้ประมาณ 3 วันแล้วครับ ก็เริ่มจะตั้งตัวได้แล้วนะครับ นี้ก็มาดูผักสลัดเหมือนเดิมนะครับ นี้จะมา ให้เพื่อนๆดูว่า ปลูกผักยังไงให้ได้ ผักขายตลอดทุกสัปดาห์นะครับ แปลงหนึ่งเนี่ยผมกะไว้ 1 แปลงเนี่ยมันจะได้อยู่2รุ่น คือรุ่นสัปดาห์แรกกับสัปดาห์ที่2นะหมายถึงว่าตอนที่ขายนะครับ พอเราตัดสัปดาห์แรกไปปุ๊บมันก็จะเหลือ อีกครึ่งหนึ่ง นะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็คือเราจะไปขายสัปดาห์ถัดไปก็คือจะเป็นผักที่เต็มที่ขึ้นกว่าอาทิตย์แรกนะครับ อาทิตย์แรกก็จะเหมือนกับเป็นพวกเบบี้นะครับ กึ่งๆนะครับกึ่งๆเบบี้นะครับ แต่ก็จะเริ่มจะโตแล้วแหละ เข้าระยะโตแล้ว แต่ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็นผักที่ โตเต็มที่นะครับ น้ำหนักก็จะเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นแปลง อาทิตย์แรกนะครับ อาทิตย์แรก แปลงอาทิตย์แรก แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู อาทิตย์ที่2นะครับ ถึง3นะครับ สัปดาห์นะครับ นี่คือฝั่งนี้นะครับ ผมจะทำเป็นล็อกแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ถ้าผมเอา อ้อยพวกนี้ออกไปแล้วนะจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ก็จะทำเป็นระบบ 4 แปลงบวก5นะครับ หมายถึงว่า 4 แปลงบวก1แล้วกัน 4 แปลงบวก1ก็คือ อีก1แปลงเนี่ยเป็นแปลงที่เราเอาไว้พักดินนะครับ อันนี้เป็นแปลงที่1และ1นะครับ1แล้วก็มาแปลงที่2นะครับ แปลงที่2นะครับ อันนี้พร้อมจะเก็บเกี่ยวในสัปดาห์ ถัดไปนะครับ ต่อจากรุ่นที่เก็บณปัจจุบันนะครับ นี่ก็เริ่มจะ โตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แปลงนี้จะเป็น Red Oak นะครับ Red Oak จะมี Butterhead สีแดงด้วยนะ สีเขียวผมไม่ได้ปลูก น่าจะสลับเมล็ดกันนะ ที่แรกผมจะปลูกสีเขียวนะครับ นี่ สีเขาก็จะออกเป็น แดงเขียวๆนิดๆนะครับ เหมือนดอกไม้เลยนะครับ นี่คือ Butterhead สีแดงนะครับ โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น cos นะครับ cos นี่ก็เป็น cos ธรรมดานะครับ เป็น cos ธรรมดา ถ้าเป็น mini cos มันจะเล็กกว่านี้ แล้วก็ใบเขาจะกว้างนะครับ มันจะเหมือน2ตัวนี้ผสมกันนะครับ ใบเขาจะทรงเล็กๆ แต่ จะไม่ยาวแบบนี้นะครับ อร่อยมากแล้วก็กรอบแต่มันต้นเล็กนะครับ แถวบ้านผมมันไม่ค่อยมีใครนิยมกินเท่าไหร่ เพราะว่าที่นี่เขาชอบแบบต้นใหญ่ๆนะครับ ก็เลยปลูกอะไรที่มันใหญ่ๆอลังการหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเลดเลปิดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีแก้วสลัดแก้วนะครับผักกาดแก้วนะครับ แล้วก็จะเป็นกรีนโอ๊ก ก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ รอบๆก็เหมือนเดิมนะยังมีอ้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดูรุ่นต่อไปข้างล่างก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยว สิ้นปีนี้น่าจะมีอะไรลงตัวขึ้นนะครับ ว่าวางแผนไว้ว่าจะรื้อออกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแปลงปัจจุบันที่กำลังเริ่มจะตัดนะครับ นี่ อันนี้ล็อกที่3แล้วนะครับ นี่ อันนี้เริ่มตัดไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็เต็มที่แล้วนะครับนี่คือ Green Oak นะครับ น้ำหนักประมาณ 2-3 ขีดนะครับ เฉลี่ยแล้วประมาณ1ขีดแล้วกันนะผมกะไว้ประมาณต้นละ1ขีด นะครับ ที่คำนวณไว้นะครับ แต่ถ้ามันได้เกินกว่านั้นก็ถือว่าเป็นกำไรเพิ่มนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น Red Oak Red Oak ก็จะเต็มที่แล้วนะครับตรงกลางก็จะเริ่มแน่นแล้ว แต่ยังได้อยู่ประมาณอีก1อาทิตย์นะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วแต่ผมก็จะตัดต้นที่มันเริ่มจะเข้าหัวก่อนนะครับไปขายก่อน นะครับเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะตัดก็เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็น เลดปัตตเวีย นะครับ นี่ก็เป็นกรีนโอ๊กนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ นี่ เป็นเริ่มเลยดูมือผมเนี่ยยังไม่สุดเลย แล้วก็จะเป็นคอร์สยังไม่เต็มที่นะครับเนี่ย อันนี้สลัดคอร์สยังไม่เต็มที่ถ้าเต็มที่เขาจะเริ่มจะหุบนิดๆนะครับอันนั้นถือว่าอร่อยละแต่อันนี้ก็กินได้แต่ข้อเสียคือ เขาจะเหี่ยวง่ายนะครับ มันไม่เหมือนตอนที่เขาหุบนะครับ แล้วก็ มันจะไม่ค่อยหวานแล้วก็มันเท่าตอนที่หุบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ผสมนะครับ ไอคอสผสมแก้วนะครับสลัดแก้วผักกาดแก้วแหละ ทรงเขาจะหยิกๆนิดนึง ครับแต่ลักษณะเขาก็จะ ทรงพุ่มเหมือนกับคอสเลยนะครับ โอเคครับที่เหลือก็จะเป็นสลัดแก้วนะครับ สลัดแก้ว ผักกาดแก้วนะครับ อันนี้จะเป็นหอมแดงนะครับผมปลูกไว้ เอาไปขายคู่กับผักชีนะครับ ผักชีก็อยู่แปลงนู้นนะครับเดี๋ยว ว่างๆจะอัปเดตให้ดูถ้าทันนะ ไม่รู้ว่าแม่จะเก็บไปขายก่อนหรือเปล่า โอเคครับอันนี้แปลงที่4แล้วแปลงที่3นะครับ ส่วนแปลงที่4คือแปลงเก่าแล้วแหละจะหมดแล้วแหละ บางทีก็จะเหลือให้ไก่กินบ้างนะผมจะเอาไปให้ไก่กินด้วยกำลังเลี้ยงไก่นะครับ นี่ก็ รุ่นก็คล้ายๆกันนะครับแต่ยังเหลือสลัดแก้วเนี่ยผมก็จะเก็บไว้อยู่นะครับ พวกเสาพวกนี้ก็เริ่มจะต้องรื้อแล้วแหละเพราะว่ามันครบจะ2 ปีแล้วนะครับ เพราะว่า เขาเริ่มจะผุพังแล้วแหละ โดน เชื้อรากินแล้วก็โดนปลวกกินด้วยนะครับบางเสา นะครับ อันนี้ก็รอ พวกสลัดแก้วเข้าหัวนะเขาจะช้ากว่าเพื่อนนะครับ อันนี้น่าจะโดนหนอนเจาะแล้วแหละหนอนกินนะครับเนี่ย โดนหนอนกิน ไม่เป็นไรนะครับผมก็กะไว้ 60% นะครับที่ปลูกไปจาก100นะครับตั้งแต่เริ่มหว่านเมล็ดนะครับ ก็มีแมลงกินบ้างก็เป็นธรรมดานะเราไม่ได้ ใช้สารเคมีอะไรนะครับ ถ้ามันขมเนี่ยแมลงไม่กินอยู่แล้วแหละแต่อันนี้มันไม่ขมไง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น เชอร์รี่นะผมก็ลองปลูกดู มันก็ดูต้นใหญ่กว่า ผัก ขึ้นช่ายนะครับ พูดผิด มันก็โตกว่าขึ้นช่ายธรรมดาที่เราปลูกกันแถวๆบ้านนะครับ ต้นเขาจะดูใหญ่กว่านะครับ ปกติก็ ขึ้นช่ายก็ประมาณ 3-4 ต้นนะแต่นี้มันก็ต้นเดียวเราก็มัดใส่ ต้นหอม1ต้นต้นหอมเราก็ต้นใหญ่ ก็ขาย5 บาทนะครับ2ต้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแปลงที่5ตอนนั้นยังเป็นหญ้ารกๆอยู่เลยครับผมยังไม่ได้เตรียม มันจะเป็นฝั่งนู้นนะครับฝั่งต่อจาก แปลงที่3นะครับนู่น แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นล็อกที่ผมเอาไว้ทำปุ๋ยทำที่เก็บของนะครับ ก็อยู่ประมาณ6ล็อกนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นไร่ครึ่งนะครับ ส่วนแปลงใหม่ฝั่งนู้น ก็ไม่เห็นแล้วแหละ อธิบายยากอยู่นะครับ ที่ผมได้ถ่ายพวก ผักกาดคะน้ากวางตุ้งพวกนี้ครับ ฝั่งนู้นก็จะย้ายเป็นทำเป็นโซนของผัก พวกตระกูล ฮ่องเต้พวกนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลสลัดนะครับแล้วก็ จะยกแปลงอ้อยตัวนี้ออกไปอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นสัดส่วนไปเลยนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็ น่าจะหมดภายในอีก2อาทิตย์นะครับ เอาไว้ ผมก็ขายรอบหนึ่งก็ ครั้งละ30กิโลนะประมาณนี้ บวกลบนะครับ 20-30 กิโลประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูแปลงที่5หน่อยนึงนะครับ แปลงที่5นี่ก็จะเป็นแปลงที่เราพักไว้นะครับ อุ้ย ห้อยเสียงดังเลย เป็นแปลงที่5ตรงนี้นะครับก็ เก็บพืชผักผลผลิตเราหมดแล้วแหละแต่ตอนนี้ก็ทิ้งไว้หญ้ามันขึ้นแล้วก็ตัดหญ้าไปละส่วนหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะรดน้ำแล้วก็จะทำการ ตีดินนะครับตีดินตากไว้ก่อนนะครับเพื่อให้เมล็ดที่เขาหล่นเนี่ยเมล็ดดอกหญ้าเขาเนี่ยมันหล่นแล้วก็ ให้เขางอกออกมาก่อนแล้วผมก็จะตีดินอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ หญ้ามันเยอะจนเกินไปนะครับแล้วเราจะ ลำบากตอนที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ